ต้นนี้น่า ออกเป็นพวงเป็นพวงเป็นช่อเลยค่ะ ได้กิน ทั้งปีเลยค่ะต้นนี้ สมบูรณ์มาก ขอบคุณนะคะนะคะทุกคน ใครจะตำส้มตำมาเอาเด้อ ใส่ส้มตำยำแกงนะคะ ออกเป็นพวงเป็นพวงเป็นช่อเลยค่ะ ออกเป็นพวงเป็นพวงเป็นช่อเลยค่ะ เรามาเก็บมะนาวกันนะคะ วันนี้เราจะทำส้มตำแซ่บๆคนที่รับชมวิดีโอให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากมายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ ได้กิน ทั้งปีเลยค่ะต้นนี้ สมบูรณ์มาก ขอบคุณนะคะทุก เก็บใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ลูกเขาดกมากนะคะ มาเข้าสวนมะนาวเราวันนี้เรามาเก็บมะนาว มะนาวนะ ต้นนี้นะ คะทุกคน ใครจะตำส้มตำมาเอาเด้อ ใส่ส้มตำยำแกงนะคะได้กิน ทั้งปีเลยค่ะต้นนี้ สมบูรณ์มาก ขอบคุณนะคะทุก ใส่มะนาวเปรี้ยวๆ วันนี้เราจะทำส้มตำแซ่บๆ เรามาเก็บมะนาวกันนะคะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ลูกเขาดกมากนะคะ คนที่รับชมวิดีโอให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากมายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ มาเข้าสวนมะนาวเราวันนี้เรามาเก็บมะนาว มะนาวนะ วันนี้เราจะทำส้มตำแซ่บๆ จะเป็นมะนาวน้ำหอม ลูกดกมาก สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคน เพื่อนพี่น้องทุกคนนะคะ มะนาว ใส่มะนาว เปรี้ยวๆ เรามาเก็บมะนาวกันนะคะ ต้นนี้นะมาเข้าสวนมะนาวเราวันนี้เรามาเก็บมะนาว มะนาวนะ ต้นนี้นะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคน เพื่อนพี่น้องทุกคนนะคะ มะนาว สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคน เพื่อนพี่น้องทุกคนนะคะ มะนาวได้กินทั้งปีเลยค่ะต้นนี้ สมบูรณ์มาก ขอบคุณนะคะทุก เก็บใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ลูกเขาดกมากนะคะ ค่ะ เรามาเก็บมะนาวกันนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านทุกคน เพื่อนพี่น้องทุกคนนะคะ มะนาว ออกเป็นพวงเป็นพวงเป็นช่อเลยค่ะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ลูกเขาดกมากนะคะ มาเข้าสวนมะนาวเราวันนี้เรามาเก็บมะนาว มะนาวนะมาเข้าสวนมะนาวเราวันนี้เรามาเก็บมะนาว มะนาวนะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้เนาะ ลูกเขาดกมากนะคะ วันนี้เราจะทำส้มตำแซ่บๆ นะคะ ทุกคน ใครจะตำส้มตำมาเอาเด้อ ใส่ส้มตำยำแกงนะคะ ค่ะ ทุกคนที่รับชมวิดีโอให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากมายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ใส่มะนาว เปรี้ยวๆ วันนี้เราจะทำส้มตำแซ่บๆ ใส่มะนาว เปรี้ยวๆ ตอนนี้นะคนที่รับชมวิดีโอให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากมายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ จะเป็นมะนาวน้ำหอม